สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับผม คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะวันนี้คลิปนี้จะรีวิวพูดเรื่องยางโดยเฉพาะล้วนๆเลยนะครับผมอ่ะถ้าไม่พูดพร่ำมาดูกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นยาง mud terrain นะครับผม ยาง MT ยี่ห้อที่จริงมันเป็นยี่ห้อ Crosswind linglong นะครับผม ของจีน อันนี้แต่นี้ผมซื้อแบบ ร้านเป็นยางลบตาครับ แต่มันเป็นตัวยี่ห้อ Crosswind นะครับผม อันนี้ราคาชุด ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สี่เส้น ราคาไม่แพงถูกครับผม อันนี้ไซส์ สองแปดห้า เจ็ดห้า R สิบหก ใส่คู่กับล้อแม็กแฮมเมอร์ นะครับผม แม็กแฮมเมอร์ กว้าง แปดจุดห้า ออฟ ศูนย์ นะครับผม เดี๋ยว ให้ดูลายก่อน อันนี้ลายดอกแล้วผม หน้ากว้าง สองแปดห้า อันนี้ยกสองนิ้วนะครับ ยกสองนิ้ว ยกสองนิ้ว ล้อหลังไม่มีปัญหา แต่ล้อหน้ายกสองนิ้วสำหรับไททันสองพันสิบเก้า อ่า ข้างหน้าต้องมีตัดปาด ตัดปาดแต่ไม่เยอะมากครับผมนี่ครับ ร้านก็ทำได้ง่ายๆ ตัว กันชนดำนี่แทบไม่มีปัญหาเลย โดนแต่บางโคลนดำครับผม มีเฉียวๆตัดข้างล่างนิดหน่อย ไม่น่าเกลียด ใครอยาก ใครจะรู้ต้องคือต้องต้องมาดูอ่ะ มามุดดู เนี่ยส่วนล้อหลังก็เหมือนกัน ล้อหลังก็ตัดแล้วก็ทุบข้างล่างไปหน่อยหนึ่งครับผม ไม่เยอะ นะ ดูข้างนี้ แต่ข้างขวานี่ ข้างขวานี่สวยกว่า ไม่รู้ทำไม อืม ข้างขวานี่เขาทำเนียนกว่า หรือว่ามัน ข้างนู้นมันติดหม้อน้ำมั้ง เพราะมันมันจะมีไอ้หม้อน้ำเหมือนที่ฉีดกระจกถ้าจำไม่ผิด หรือหม้อน้ำสักอย่าง อยู่ฝั่งซ้ายข้างขวานี่ไม่มี เนี่ยทำเนียนเนี่ยสวยเลย อืม ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ทุบเหมือนกัน เอาต้องเอาบางคนออกนะครับผม อืม โอเค ที่จะรีวิวนี้หลักๆก็คือ เดี๋ยวจะรีวิวเรื่องเสียงให้ฟัง เดี๋ยวจะเราขับไปข้างนอก นะครับผม เดี๋ยวจะ ให้ฟังเสียงแบบทุกย่านความเร็วเลยว่า บางคนแบบกลัวมากว่า เสียงจะดังแค่ไหน ตอนแรกผมก็ลังเลมากเลย ตอนแรกใช้ยาง BF AT อยู่นะครับ กลัวเมียจะด่าแม่จะว่านะครับผม เพราะว่าคันนี้รถครอบครัว เมียนั่งด้วยลูกด้วย คุณพ่อคุณแม่แก่ๆไปด้วย กลัวเสียงมันจะดังรำคาญ เดี๋ยวจะเรารีวิวฟังว่าดังแค่ไหนนะครับผม ดังตอนเท่าไหร่มั่ง แต่อันนี้เป็นยางยังใหม่อยู่วิ่งอยู่ประมาณน่าจะ ห้าหกพันโลเองครับ ยังวิ่งไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะรีวิวก่อนว่ามันดังแบบไหน แล้วเดี๋ยวสัก วิ่งสักสองหมื่นโล เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบว่าใช้ไปนานๆเนี่ย มันดังกว่าเดิมเยอะแค่ไหนนะครับผม โอเค ส่วนเรื่องอัตราเร่งเดี๋ยวน่าจะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน่าจะทำคลิปว่าดูด้วยว่าอืดแค่ไหนแต่ รู้สึกเลยได้ว่าอืดกว่าเดิม เพราะว่ามันหนักกว่าเดิม อันนี้รวมล้อและยางหนักประมาณ สามสิบหกกิโล ตอนที่เป็นยาง BF ไซส์ สอง สองแปดห้า เอ่อ สองหกห้าเจ็ดสิบ BF AT เค โอ ทู ตอนนั้นน้ำหนักประมาณ สามสิบสาม โล อันนี้หนักมา สาม โล แต่ก็ใหญ่มาใหญ่มาสองไซส์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนอยู่ในรถกันเลยว่าเสียงดังแค่ไหนนะครับผม ไป
มันจะ
โอเคครับ อันนี้สำหรับคนยก สองนิ้วนะครับใส่ยางสองห้า ก็ผู้หญิงก็ขึ้นง่ายไม่ยากครับผม ขึ้นได้อยู่ แต่คนแก่ก็ลำบากนิดนึงครับผม ถ้าดีก็มีเก้าอี้ให้คุณแม่ก็ดีนะครับผม จริงๆผมก็มีเก้าอี้ติดตัวไว้ โอเค เดี๋ยวโอเคครับผม เดี๋ยวจะปิดเพลงนะครับ อย่างที่บอกวันนี้เราจะรีวิวเรื่องเสียง เสียงของยางตัวนี้นะครับ ให้ฟังทุกย่านความเร็วเลย เพราะส่วนใหญ่ผมก็หาคลิปไม่ค่อยเจอตอนผมจะตัดสินใจซื้อ ผมก็สงสัยมาก โอเค อ่ะเดี๋ยวจะให้ภรรยาถือนะครับผม
ไม่เกิดตั้งแต่
ถืออย่างนี้เลยครับ เพราะเราจะทุกย่านความเร็วเลยครับ ตั้งแต่ออกตัว ให้คนเขารู้ว่าเสียงมันดังหรือเปล่านะครับ โอเค ไป อ๋อ ลืมปิดเพลงครับผม ยิ่งถ้าเปิดเพลงก็บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ไม่ดังครับ แทบไม่รู้สึก
มันใช่
อันนี้ถ่ายจาก ไอโฟน สิบสอง นะครับ ไม่ใช่ใช้ไมค์จากในกล้องเลย จากมือถือเลยไม่ได้มีไมค์เสริมอะไร ไม่ได้แบบมีมีตัวไมค์แยกนะครับ
ไม่รอเขางงมาก
อ่าเดี๋ยววันนี้จะให้อยู่ในซอยครับ เดี๋ยวเอาหนุนใหญ่ถ่ายที อันนี้ความเร็วอยู่ที่ยี่สิบนะครับผม ยี่สิบก็ไม่ดังอะไรครับผม อ่า ตอนนี้รถติดนะ เดี๋ยวผมรอออกถนนใหญ่ก่อนแล้วกัน ออกถนน ถนนเส้นสี่เลนก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายอีกที เพราะตอนนี้มันวิ่งแค่ยี่สิบไม่ดังอยู่แล้ว โอเคครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ออกอยู่ถนนใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหมไหมจ๊ะพอเห็นความเร็วบ้างไหม เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเลี้ยวขวา เมื่อสักครู่ความเร็วยี่สิบไปแล้วนะครับถนนใหญ่นี่ก็ยี่สิบอยู่ เดี๋ยวเราค่อยๆไต่ความเร็วไปนะครับ อันนี้เสียงเด็กลูกลูกผมครับไม่ใช่เสียงยาง
รถเยอะแยะเลย
โอเคอันนี้ความเร็ว สี่สิบครับผม สี่สิบก็ยังไม่รู้สึกว่ามีเสียงนะ โอ้โหรถเยอะจังเลยอะ หกสิบหกสิบ เดี๋ยวมีถนนอีกเส้นหนึ่งน่าจะรถน้อย ตอนนี้ห้าสิบ
ไม่ลองรถน้อยๆไหมอะ
หกสิบแล้วครับ ก็ยังไม่ดังนะเดี๋ยวมันจะดังตอนแปดสิบเก้าสิบ ติดรถครับรถเยอะ อ่าครับผม
เบาๆสิ
อ่าจากเมื่อสักครู่นะครับผมที่เราลองกันตอนเย็นผมก็ลืมไปห้าโมงรถมันเยอะมากเลยผมก็เลยเออเข้าบ้านดีกว่าโอเคตอนนี้สองทุ่มห้าสิบสามครับผมรถน้อยแน่นอนโอเค เดี๋ยวผมจะพูดน้อยๆนะครับฟังเสียงเอา หกสิบครับความเร็ว แปดสิบความเร็วแปดสิบ เดี๋ยวค้างแปดสิบไว้ก่อน แปดสิบเริ่มมาแล้ว อันนี้แปดสิบอยู่นะ เดี๋ยวไปเก้าสิบ ตอนนี้เก้าสิบ ก็ยังมีรถอยู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นร้อยเดี๋ยวรอเนี่ย
เอ้ยแอร์หน่อย
ร้อนเหรอ
เออไม่ใช่ว่ามันติดไว้
เอาขึ้นลง
ไอ้ มันติดไว้เมื่อกี้เปิด เลื่อนไปทางซ้าย คน
ยังแปดสิบอยู่นะครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยครับผม เก้าสิบ ตรงนี้ยังอยู่กับแปดสิบครับ ก็มีดังเข้ามานิดหน่อยนะ
มันไม่โล่งเลยบอย เมื่อยมือละ
เก้าสิบครับ เก้าสิบครับ เออตอนนี้หนึ่งร้อย โอ้โหรถเยอะรถเยอะ โอเคติดไฟแดงเดี๋ยวเราเลยไปอีกหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่
อุ้ยบอย
โอเคหยุดก่อน โอเคครับผมตอนนี้รถเริ่มน้อยแล้วครับ ตอนนี้ความเร็วของผม อยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ตอนนี้ โอเคหนึ่งร้อยครับตอนนี้ ร้อยสิบ ตอนนี้ร้อยร้อยสิบครับผม อันนี้จะไปร้อยยี่ ร้อยยี่สิบ ตอนนี้เสียงลมเริ่มเข้ามาแล้ว ยี่สิบ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะร้อยสามสิบ ติดรถนะ รถเยอะ ก็ยังไม่ค่อยดังนะร้อยสามสิบ มันเสียงลมซะเยอะ โอเคเดี๋ยวจะกลับรถตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับฝั่งนู้นน่าจะรถน้อย หยุด หยุด โอเคกลับรถแล้วครับลองดูนะ ไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวจะลอง ให้ดูอัตราเร่งนะจากแปดสิบถึงร้อยยี่สิบนะครับ นี่คนเขาชอบทำกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปความเร็วแปดสิบก่อนนะ เอาถ่ายแต่ไม้ได้ปะ โอเค
โอ้ยมึงจะบ้าเหรอ
โอเคอย่างเงี้ยอ่าโอเค ตอนนี้แปดสิบเดี๋ยวเราลองแปดสิบก่อน ตอนนี้อยู่เกียร์สี่แปดสิบนะครับ เดี๋ยวจะไปร้อยยี่สิบนะหนึ่งสองไปอืมโอ้โมไซค์มาอีกโถ มาโถโมไซค์มา อ่ะเดี๋ยวรอมอไซค์ไปก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่ ทำไมพี่ไปขวาทำไม โอเคเก้าสิบไว้ นี่ลากเกียร์สี่ไปนะครับ ร้อยยี่แล้ว ร้อยสามสิบ กำลังจะขึ้นร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบแล้วครับ โอ้โหขึ้นสะพานครับผม ไม่อืดนะครับ ล้อใหญ่นี่พอลอยตัวแล้วมัน ค่อนข้างไหลไวกว่าล้อเล็กๆด้วยนะแต่มันจะอืดตอนออกตัว เดี๋ยวจะหาถ่ายคลิปตอนออกตัวให้
พูดเลย
โอเคเดี๋ยวเราฟังเสียงกันต่อแล้วกันนะครับ อีกสักสองสามโล เพราะคนถือบอกว่าเมื่อยมาก ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบครับ ร้อยยี่สิบยาวไปนะครับ ร้อยสามสิบก็ได้ ร้อยสามสิบ ก็ใช้งานในเมือง ไม่มีปัญหานะครับ ใกล้เคียงกับยาง AT เลย ตอนแรกก็กังวลเหมือนกัน แต่พอใช้ใช้อยู่แล้ว เราที่ต้องกะคือระยะเบรกเฉยๆครับ เพราะรถมันยาง MT มันก็จะระยะเบรกไกลกว่าพวก AT แต่อย่างอื่น เรื่องเกาะถนนก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ นอก นอกจากตอนยิ่งตอนมีฝนถ้าเป็นน้ำแอ่งน้ำตัวนี้ไม่ดึงด้วยครับ เป็นยางพวก AT มันจะยิ่งดึงนะ อันนี้ถ้าเป็นมีแอ่งน้ำไม่สะบัดนะครับลุยได้ แต่ว่าจะลื่นกว่าตอนที่ถ้าฝนตกเลยครับผมพื้นเปียกๆเลยอันเนี้ยลื่นกว่าแน่นอน อืมเพราะดอกหน้าสัมผัสน้อย แต่โดยรวมถือว่าดี เสียงก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกวิ่งมาประมาณยังไม่ถึงหมื่นโลมันก็เลยยังคงไม่ดังครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีตอนที่นี่ เดี๋ยวจะหาจุดที่พอจะทดสอบอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยให้ดูได้ คิดว่านะครับ โอเค นี่รถเยอะแล้ว เดี๋ยวคงพอแค่นี้นะครับผม คลิปนี้ ก็ใครยังสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ อยากให้ทำอันไหนนะครับผม ถ้าชอบก็ลืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> โอเค สวัสดีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะจับศูนย์ถึงร้อยนะครับผม สำหรับยาง สองแปดห้า เจ็ดห้า R สิบหก ไททัน สองพันสิบเก้า เอาละครับ ลองดู ไปแบบธรรมดาเลยแหละ แปดสิบครับ หนึ่งร้อยโอเค กี่วิก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับบ้านไปลองจับไปดู เสียดายตอนล้อเดิมผมก็ไม่ได้จับนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ แต่ในเห็นในเว็บที่เขาเขียนกันประมาณ ประมาณสิบวิหน่อยๆ อันนั้นเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดาก็น่าจะใกล้เคียงกันครับผม อันนี้เดี๋ยวผมไปจับให้ดูว่ามันทั้งหมดกี่วินะครับ อันนี้รถเดิมๆทุกอย่างนะครับผม เกียร์ MT สี่คูณสี่ จี แอล เอส ใส่ล้อ สองแปดห้า เจ็ดห้า R สิบห้า ครับผม เอ้ย R สิบหก คอสิบหก ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำให้ดูสวัสดีครับ น้ำมันก็จะหมดหาที่เติมน้ำมันก่อน <laughs>